นี่คือหนึ่งในลูกกอกคะนองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้ที่เคยถล่มลิเวอร์พูลคาบ้านคนเดียว สี่ ประตู นี่คือหนึ่งในกองหน้าดาวรุ่งที่รอโอกาสขึ้นชุดใหญ่ของยูไนเต็ดและนี่คือสถิติจาก เจ็ดสิบหก เกม สี่สิบหก ประตูและ เจ็ด แอสซิสต์เพชรเม็ดงามที่กำลังถูกเจียระไนโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับเจ้าหนูที่มีชื่อว่า โจ ฮิวกิล แต่ก่อนไปรับชมนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามทั้งสองแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook และ YouTube เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเราถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันครับหนึ่งในชื่อเสียงและรากฐานสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือระบบเยาวชนที่มีโครงสร้างแข็งแกร่งและผลิตนักเตะรุ่นใหม่ป้อนเข้าสู่ทีมชุดใหญ่อย่างต่อเนื่องและนี่คือประวัติศาสตร์รากเหง้าที่แฟนบอลภาคภูมิใจว่าเราสามารถผลิตนักเตะของตัวเองขึ้นมาใช้งานได้ซึ่งสโมสรมีการคัดเลือกและทดสอบฝีเท้าของเด็กเยาวชนเข้าในระบบตลอดเวลาทั้งจากเด็กท้องถิ่นแท้ๆอย่างเช่นมาคัสแรดฟอร์ดที่เป็นเด็กของเมืองแมนเชสเตอร์โดยกำเนิดและล่าสุดครับมีเด็กคนหนึ่งกองหน้าตัวเป้าของทีม ยู ยี่สิบสาม มีนามว่าโจฮิวกิลเจ้าหนูโจฮิวกิลเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาปี สองพันสาม สัญชาติอังกฤษส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร ถนัดเท้าขวา เป็นเด็กตอนเหนือของประเทศอังกฤษอยู่แถวๆเมืองซันเดอร์แลนด์ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซ็นสัญญามาจากชุดเด็กของซันเดอร์แลนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัวประมาณ สามแสนสามหมื่น ยูโรโดยตำแหน่งที่น้องถนัดคือตำแหน่งกองหน้าเป้ามีลักษณะเป็นเซนเตอร์ฟอร์เวิร์ดยืนตัวกลางเป็นหลักโดยถนัดในการเล่นในกรอบเขตโทษสามารถเก็บบอลได้และวิ่งหาตำแหน่งและยิงได้ดีซึ่งเป็นลักษณะของศูนย์หน้าสมัยใหม่ที่ผสมผสานระหว่างการเป็นกองหน้าแบบ target man แต่ไม่ได้ยืนค้ำในกรอบเขตโทษแบบตัวเป้าอย่างเดียวมีความเป็นกองหน้าที่ผสมผสานการเคลื่อนที่แบบฟอร์เวิร์ดในแบบสมัยนี้ที่นิยมอยู่ด้วยโจฮิวกิลถนัดเล่นตรงกลางเป็นหลักไม่ได้เล่นเป็นปีกตัดเข้าในใช้ความเร็วคล่องตัวแบบพวกมาคัสแรดฟอร์ดเพราะจุดเด่นและสไตล์ของน้องโจมันค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติมากๆเหมือนเกิดมาเป็นกองหน้าเลยสามารถทำประตูได้ทุกรูปแบบโดยการมีหน่วยก้านที่ดีแขนขายาวตัวสูงและจังหวะการยิงประตูดูเรียบเนียนดูเพลินเหมือนเป็นกองหน้ามืออาชีพดีๆคนหนึ่งการยิงประตูที่สบายตาไม่ต้องฝืนไม่ต้องเท่เน้นเข้ามีโอกาสก็ยิงประตูตุ้มเดียวจอดนี่คือคุณสมบัติของกองหน้ายุคนี้นี่คือกองหน้าดาวรุ่งของแมนยูที่ไม่เหมือนรุ่นพี่คนไหนในสโมสรเลยมีความนิ่งและความเยือกเย็นในจังหวะสังหารสุดท้ายที่ยิงประตูและน้องดูนิ่งเกินอายุเรียกได้ว่าเหมือนดูมืออาชีพลงสนามในการเล่นฟุตบอลเปรียบเทียบสไตล์การยิงเข้าเหมือนเอียนรัชของลิเวอร์พูลในร่างของปีเตอร์เขาสันทนายาวมาถึงจุดนี้หลายคนคงมองว่าเอ้ยนี่มันอวยน้องมันไปหรือเปล่า นี่คือผลงานของโจฮิวกิลกองหน้าดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนามไปทั้งหมด เจ็ดสิบหก นัด ยิงไปทั้งหมด สี่สิบหก ประตูและ เจ็ด แอสซิสต์นี่คือเพชรเม็ดงามของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่รอการเจียระไนและปลูกปั้นอย่างถูกวิธีนี่คือกองหน้าของโลกอนาคตแห่งวงการฟุตบอลโจ ฮิวกิลก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Suuty Story ในคลิปนี้ หากดูแล้วชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ